น้ำมันมะกอกผู้ป่วยโรคไตสามารถทานได้หรือไม่นะคะ คำตอบก็คือสามารถที่จะทานได้ในผู้ป่วยไตทุกระยะเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นไตระยะ สาม บี ระยะ สี่ ระยะ ห้า เราก็สามารถใช้น้ำมันมะกอกได้เหมือนกันแต่เราจะต้องคำนวณปริมาณการใช้น้ำมันที่เหมาะสมนะเพราะว่าน้ำมันคือตัวช่วยเพิ่มพลังงานเราทานได้แต่เราต้องจำกัดปริมาณการทานค่ะสำหรับท่านที่คำนวณทราบปริมาณการใช้น้ำมันที่เหมาะสมแล้วเราก็ใช้ได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าท่านที่ยังไม่ได้คำนวณนะคะแนะนำเป็นคู่มือกินดีไตดีชีวีมีสุขเล่มนี้เลยนะคะที่มีวิธีการคำนวณแล้วก็แนะนำในเรื่องของการใช้น้ำมันไว้ด้วยนะคะถ้าเกิดท่านใดสนใจหรือว่ามีอยู่แล้วนะคะก็อ่านทำความเข้าใจได้เลยเนาะสำหรับท่านที่อ่าได้ไปแล้วนะคะเราก็ไปเลือกใช้น้ำมันให้เหมาะสมเลยถ้าเกิดว่าเราเลือกใช้น้ำมันมะกอกนะคะเราก็ต้องเลือกชนิดให้เหมาะสมด้วยเพราะว่าน้ำมันมะกอกนะคะจะมีแบบชนิดที่ทานสดเท่านั้นนะคะก็อย่างเช่นจะเป็นแบบ extra virgin นะคะซึ่งเราก็จะใช้แบบอ่าราดในสลัดแบบนี้นะคะหรือว่าจะเป็นแบบที่ผ่านความร้อนผ่านความร้อนก็จะมีแบบผ่านความร้อนแบบว่าเอ้ยผัดเฉยๆหรือว่าผ่านความร้อนที่แบบเป็นการทอดแบบนี้นะคะเราก็ต้องเลือกชนิดให้เหมาะสมด้วยนะคะเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยได้รับประโยชน์จากน้ำมันมะกอกอย่างเต็มที่นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกชนิดไม่ถูกและไปใช้แบบผิดวิธีนะคะก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายหรือว่าเกิดโทษขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วน้ำมันมะกอกผู้ป่วยไตทุกระยะสามารถที่จะใช้ได้นะคะแต่ต้องเลือกใช้ให้ถูกต้องนะคะว่าจะใช้แบบไหนเนาะและสำหรับผู้ป่วยโรคไตระยะ สาม บี ระยะ สี่ ระยะที่ห้านะคะเลือกใช้ถูกชนิดแล้วนะคะก็ต้องกำหนดปริมาณใช้ให้เหมาะสมด้วยเนาะเราจะได้รับพลังงานที่เพียงพอน้ำหนักเราจะได้ไม่ลดลงมากเกินไปนะคะเพราะถ้าเกิดว่าในไตระยะ สาม บี สี่ ห้า นะคะน้ำหนักลดลงมากเกินไปก็อาจจะทำให้ไตทำงานหนักค่าครีเอตินินสูงขึ้นได้ จี เอฟ อาร์ ก็จะลดต่ำลงเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็ดูแลแบบให้ครบวงจรนะคะไตเราจะได้ดีขึ้นเนาะแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ยังไม่มีคู่มือกินดีไตดีเล่มนี้นะคะและถ้าเกิดว่าสนใจนะคะก็ติดต่อตามข้อมูลที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะสำหรับคู่มือเล่มนี้นะคะอ้อมรวบรวมสาระความรู้สำคัญที่ผู้ป่วยโรคไตควรทราบแนะนำไว้แบบครบถ้วนเลยนะคะโดยรวบรวมมาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือทั้งหมดเลยนะคะและก็มีเมนูอาหารหวานคาวนะคะรวมทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบเมนูนะคะเป็นคู่มือขนาด เอ สี่ นะคะถ้าเกิดท่านใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สามารถกดติดตามเพื่อรับสาระสุขภาพดีๆได้ทาง ไลน์ แอดอ้อมสารินี หรือที่แฟนเพจ Facebook คุณอ้อมสารินีกินดีมีสติ หรือที่ช่อง YouTube คุณอ้อมสารินีกินดีมีสติค่ะ และอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนทุกๆครั้งที่อ้อมมีการลงคลิปสาระความรู้ดีๆในการดูแลสุขภาพค่ะสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ